อย่าเพิ่งสลดหดหูใจพี่ต้นก็ทำสดิ่งเลยขึ้นมาขึ้นมาฮึกเหิมกันหน่อยรอบนี้ไปเจอพระดีกว่าแหมเหลืองๆที่ไรจะไหว้ทุกทีไม่ต้องไหว้นี่ไม่ต้องไหว้เขา
ครับ อ้าว คุ้นๆ
เจ้าเก่า
หน้าเดิม
เฮียอิน
เออ
หลวงพี่เฮียอิน
อ๋อ
ชื่อเขา
เออ
ดูข่าวอรุณอมรินทร์แล้วเขาไม่ฟินมีแต่ความกระฟัดกระเฟียดเครียดแค้นแสนโกรธแหมมันโมโหเหลือเกินว่าเราไปด่าเขาเขาก็เลยด่ากลับมาที่เรา
เออ
เราด่าอะไร
ขอบอกไอ้นักข่าวอยู่ในประเทศเสียมสยามสักหน่อยอยู่ในประเทศไทยนั่นนะ ที่เอาอาตมาไปลงในข่าวสดนั่นนะ แล้วก็มาว่าอาตมาว่า อาตมาอยากดังในโซเชียล แล้วก็พูดมัวซั่ว อาตมาไม่ได้พูดมัวซั่วหรอก แค่อาตมาสงสารคนนั่นแหละ เพราะว่าคนชอบหลอกลวงประชาชนของตัวเอง ชอบหลอกลวงชาวโลก ชอบหลอกลวงคนเขมรให้แตกแยกกัน แล้วก็ชอบแย่งดินแดนของเขา แล้วก็พูดโกหกประชาชนของตัวเองเลย ปิดชายแดนเนี่ย เขมรไม่อดไม่ยากอะไรหรอก แค่ อยู่ก็ เป็น สุขสบายอยู่ดีเขมรก็ทำข่าวทำนาทำกาเหมือนกันนั่นแหละ แล้วก็มาว่าเขมร อดได้ยังไงวะ ประเทศที่อด ก็ต้องเป็นคนนั่นแหละ
โอ
อาตแมวผิดหวังอาตมา
้
<chuckles>
ด่าเบาไปหน่อยนะ
โอ๊ย เขาแปะด้วย
ค่ะ
แปะคลิปเราด้วย
เขาโกรธฉุนแบบนี้เพราะว่าเขาไปดูข่าว
เออ
ไม่แล้วคลิปนี้เขาพูดอะไรอ่ะมีเสียงในคลิปป่ะพวกเราเคยด่าเขาด้วยเหรอ
เช้า
เขาพูดเป็นเขมร
เราไม่เคยด่าออกอากาศได้ที่ไหนอ่ะ
รูปนี้ที่ทำอะไรล่ะเราลืมแล้ว
มีเสียงไหมอ่ะทีม
เออ
คือรูปนี้ที่มีปัญหาเมื่อวานเนี้ยพี่
งานพี่อยากฟัง
ใช่
ต้นพี่บอลพี่กิ๊กก็รายงานนะ
มาเมียนสเปียนบะเมียนเก
คือเขามาพูดแก้ข่าว
ซีมวิดีโออาตมาไปจบกระแสในประเทศโย
ว่าฝั่งเขมรเนี่ยปิดชายแดนก็อยู่ได้
อ๋อแล้วพอเขาดูข่าวแล้วเขารู้สึกว่าเราไปด่าประเทศ
เออ
ไม่พี่กิ้งกำลังดูว่าไอ้ที่แปะนั่นใช่รูปพี่กิ้งไหมนั่นน่ะ
เขา
เออ
ใช่ดิ
กำลังพูดเลยใช่ไหม อะไร
เขาก็ไม่พอใจ
อีกแล้วเหรอรังสีมา
เออ
แล้วเขาพูดไอ้ข่าวสดจริงไม่ใช่ข่าวสดอะ
ค่ะ
ข่าวออกอากาศสดแต่เป็น
โอ
เออ
ข่าวอรุณอมรินทร์นี่แหละก็เลยกลายว่าเขาก็รู้สึกเครียดแค้นขึ้นมา
้
ครับ
ก็เลยต้องออกมาโต้ประเทศไทยโต้นักข่าวไทยอย่าเพิ่งหมดไฟกำลังใจสำหรับคนไทยดูเพื่อความสนุกสบายใจเ
อืม
ค่ะ
อืม
พราะอะไรเพราะว่าหลวงพี่เฮียอิน
เออ
รูปนี้นอกจากด่าอรุณอมรินทร์แกก็ด่าแวะไปด่าพี่กัน
ค่ะ
อ๋อ
จอมพลังโอ้ยด่าพี่กันแรงพอด่าพวกพี่ต้นในฟอร์มเบา
เออ
ด่าพี่กันเดรัจฉาน
พี่กัน
โอ้โฮ
อยู่ชายแดนนะ
ด่าร้อนแรงขนาดนี้ฟังอีกที
จอมพลังนั้นนะมันตายไปมันไปเกิดเป็นเดรัจฉานไปเกิดเป็นหมูก็ไม่ใช่เป็น งัวเป็นควายเป็นม้าเป็นเป็ดเป็นไก่ก็ไม่ใช่หรอก มันไปเกิดเป็นตัวนอน ไปกินตลอดเวลานั่นนะ เพราะมันอยู่เป็นคนอยู่ มันชอบเล่น แล้วเวลาตายไปกำเนิด มันไปเกิดเป็นตัวนอนเลย นับพันพันปีแล้วนะ ไม่ใช่น้อยนะ ไอ้คนจอม
เดี๋ยว
เป็นเดรัจฉาน
พูดไปเรื่อย
ไปเอามาจากไหน
ตายไปเกิดเป็นตัวนอน
เกิด เป็นหนอนแล้วต้องเป็นตั้งพันปี
คุณลองนับซิเอาศีลข้อ5นี่ผิดกี่ข้อแล้วเนี่ย
เป็นหนอน
โอ้โห
อ๋อทุกข้อ
ข้อ 4โกหกมดเท็จพูดจาเลื่อยเจื้อยเลื่อยเปื่อย
ไอ้200กว่า
ส่อ
เออ
ข้อก็ผิดทุกข้อ
เสียด
แล้วคนครองผ้าเหลืองเนี่ยเป็นพระเขาสาปแช่งได้ด้วยเห
ซั่ว
ไม่ได้ฮะ
รอ ไม่ได้นะ
บาปเลยนะแต่เขาทำทุกข้อเลยฮะอะไรที่ผิดๆทำหมดเลยเอารูปพี่กิ้งไปแปะก็ด่านักข่าวเห็นพี่กันจอมพลังช่วยคนไทยทำเพื่อคนไทยด่าพี่กันจอมพลังสาปแช่งให้เป็นสัตว์เดรัจฉาน
เออ เออ ครับ
โอ้ยเลวร้ายจริงๆ
เหลืองๆขนาดนี้ระวังเหอะเดี๋ยวเจอรถเหลือง
โอ้
อย่ามาก็อย่ามาก็แล้วกันนะ
กากใยไฟเบอร์ของคนไทยอ่ะ
เออ
ฮะ
งงใจเขาจริงๆนะคุณผู้ชม
ลาใจ
อืม